สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามน้องจินดาโค้งสุดท้าย น้องจินดาบอกมาแล้วสองตัวห้างเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะว่าน้องคนไหนตัวใดไปเลยค่ะ เบิ่งป้ายใหญ่พี่น้องเอ้ย ป้ากับน้อง เอาอดาน่ะบ้าหรือเปล่าเอามาปีนมาปีนเฮา
เขาว่านิ่มเลยนะ
เออปีนแล้วก็เปียมาเก็บมาเก็บรถฮะ
ชาว
ไปเอานมพากันไปเอาไหนไปเอางวงไหนไป
ง่วงมาเลย
ได้23 โล
ว่านะจะทำ
ติดแล้วติดแล้ว โซกันได้ปลาใหญ่หน่อย
ว้าวพักอีก
ตัวมันเด้งอะไร ได้ปลาหน่อย
ตะกบก็มี
เฮ้ยบดขึ้น
นี่ แม่ป้า
น้ำหนักเจ้าบ่ทอนน้ำหนัก
ปลาพอเธอล่ะ
น้ำหนักคอย50ปลาย 58 โลบ้าบ่ฮะเอ้ย48
เป็นถอนไข่ก็ดีเด้
ใหญ่เลย ใครบ้านไหน
เอาน้ำมาเทเอา
มันเนาะ แล้วก็มันนะเขาบ่จัก
พากันมาเบิ่งป้าพี่น้องเอ้ยป้ากับป้าดีเหรอ เอามาปีนนะเบาเสียบแล้วก็ปีน เสียบแล้วก็เผา นี่ลูกวันนี้มาตามน้องจินดาพี่น้อง มาตามถึงบ้านพี่น้องน้องจินดาเพิ่นกำลังคั่วปลาพี่น้องป้าผู้ได้ไปหาปลาลูก
พ่อ
ปลาได้ปักลายพี่น้องปลาบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเลย ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
เบิ่ง
ปลาตัวได้จักโลปลาตัวเดียวโลจักโลลูก
23
23คือ23 โลพี่น้องตัวเดียวได้23 โลพี่น้องพอมันไปหาปลาว่าช่วงนี้มันหนาฝนเนาะ ฝนตกมันเลยนะพี่น้องมันก็เลยมี
คือเราเรียกเราจะปากบิดหนักเลยดิ
วันนี้มาตามน้องจินดาโค้งสุดท้ายเลยพี่น้องเอ้ย โค้งสุดท้ายเอาให้มันแม่นเด้อลูกเด้อให้มันถูกแบบ เอาให้แบบ FC ถูก จะถูกทั้งบนทั้งหลังเลยนะถึงทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยพี่น้อง <laughs> มีเลขไปไก่เลขสิออกได้เนี่ยวันที่10 กว่าแล้วเมื่อนี้ก็ได้ ไก่สิเลขออกแล้วดำหน้าไปกูเหมือน
ด
ดำแล้วเต้
ยัง
ยัง
ได้กะอะไรมันบอ
น้ำท่วมกะว่า
น้ำท่วมกาแต่นี่ข่าวว่าน้ำท่วมกาว่าไปเบิ่งน้ำท่วมกาพี่น้องเอ้ย เอาถามกันพี่น้องวันนี้หัวนี้ได้เลขอะไร FC
30
ได้30บ่30มีแต่30แต่ลูกมีแต่บ่
81
กับ81ซ้ำนี่บ่
กินนี่ได้กี่เด็ก กินนี่
30 81เป็นบนหรือเป็นหลางนี่
กินลายกินดีกี่เด็กก็ได้
ลาง
อันใดหลาง
30
30นี่เป็นหลาง
กินลาย
แรงกว่า81นี่เป็นบน
กินละบูด กินละปุ๊ได้ชูเอ้ย ว่ายกกินนี่มันบาดชูขี่กินหน่อย
อ้าวสรุปเลขของน้องจินดานะพี่น้องเด้อ
มันขี่เลยละ
น้องจินดา เอา สรุปน้องจินดาตามโค้งสุดท้ายน้องจินดาให้มา30กับ81พี่น้อง30เป็นล่าง81เป็นข้างบนพี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งมักตัวใดกระจัดบ่มักก็เบิ่งเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องแม่น้องดาก็เป็นแค่สื่อนำเสนอพี่น้องวันที่16มิถุนายน68บ่แน่พี่น้องเฮาอาจจะมีโชคมีลาภกับน้องจินดาก็ได้พี่น้อง น้องจินดาเพิ่นก็ให้มาแล้วโค้งสุดท้ายพี่น้อง3081พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยวันที่16มิถุนายน68พี่น้อง ก็ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องจินดานะคะ ขอบคุณน้องจินดาหลายๆที่ให้แนวทางพี่น้อง วันนี้เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้อาจจะเป็นโชคเป็นลาภของ FC ก็ได้พี่น้อง เลขเพิ่นก็บ่หลายหางพี่น้องเลขบ่หลายพี่น้องแม่นักอยากเอามา ลงช่องพี่น้องเลขเพิ่นบ่หลาย เลขเต็มที่ก็2คู่พี่น้องเลขทางฝั่งลาวสิบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเลขสูตรคำนวณบางทีก็เป็นเลขความฝันจังซี่พี่น้อง ถ้าเลขสูตรคำนวณมันก็สิหลายหางพี่น้องเนาะ เลขของน้องๆเพิ่นก็สิบ่หลายพี่น้องก็ขอบคุณน้องจินดาหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องจินดานะคะ3081 30ล่าง81บนเด้อพี่น้องเด้อ
อยากรู้
พี่น้องแม่ของดาจะพามาเบิ่งป้าพี่น้องป้ากับป้าเลี้ยวล้อพี่น้อง เบิ่งได้ป้าอีหยังคือป้าอีหยังคือป้าใหญ่แท้ ป้ากับป้าเลี้ยวล้อพี่น้อง ป้า
พอเท่าให้ลุงพันนะมันกูบอกเอ้า
ป้า
ข้าเนี่ยนะเอาเดี๋ยวจับเชือกฮะ
ป้ากับป้าเลี้ยวล้อพี่น้อง ป้าอีหยังบ่ในเขาเอิ้นนะ
มาห้ามแบบนี้
ปากกระโหกทดสอบแก้ออกก่อน
ป้ากระโหก ป้าไม่ได้ตัวใหญ่นี่
ลุงพันไปใช้บ่ลุงพัน
ออกมาโชว์
เอ้าบ่ลงมาหมดนะ
เล่าให้อันเอากาแฟครับเรียบร้อยเด้อ
ไปนะ
เข่าน้ำ
ไปนะ
ไปอีกเยี่ยมไม่เดี๋ยวออกมา
เอาบ่แม่นของซิมโตตินี่
อันนี้แหละของเขา
โอ้ยมึงบอกเอากระสอบออกก่อน
นะ ป้า
มาห้ามเลยโชค
มาหาไปโชค
ออกมา
เพิ่นไปหาปลามาพี่น้อง
ออก
อันนี้แหละเขาได้30 โล
เออ
มาห้ามไม่โชค
ป้ากับป้านี่เหรอจนไปบ่ได้พี่น้อง
นี่พญามึงอยู่เฮือนนะจี
มาป้าเด้อ
บอกพญามาป้าค่ะ แล้วมันแพ้แล้วหรือเปล่า
ป้าเพียงอันยังบ่ทันตายเลยจ้ะ
ออกนะมาป้าฮะ
ป้าจอกนั่น
บ่ได้ไม่ยี่วิมา
บ่ผู้เดียวนั่น
เออของบักไฟ
ไม่ยี่วิมาหามนี่
อันนี้ของไผ
จ้ะ
ของไข่เมื่อแหละนะฮะ เออ
ป้ายังป้ากับป้ากระโหกแล้วคนอื่น
จับเชือกฮะ นี่เชือกนี่
เจ๊จักโลเนาะ
โอ้ย ไป
ป้าพี่น้องหามสามคนพี่น้องป้าตัวเดียวหามสามพี่น้องเลย
ป้าอยู่รถนี่แหละเรา
ป้าตัวเดียวหามสาม
โน่ท่านจะเอา
มันเดิม
บ้านพี่น้องเรียกหวายยัง
มันก็บ่มีดอกมัน
บ้านนั้นแม่น้องดาเรียกหวายป่าเด้อพี่น้องเด้อนี่
เหือนหลัง
นี่คือหวายป่าพี่สาวแม่น้องดาไปหามาจากป่าพี่น้อง
เก๊เก๊
หวายน้อยๆนะพี่น้องเนี่ย หวายน้อยก็ดอกกระเจียว <laughs> ให้ดอกกระเจียว
มีจังเลยดวงมันบ่เห็นแต่ว่า
หวาย
ไป ดูนั่นก็
มาแต่ป่าคือหวายพี่น้องกำลังสิพากันแกงหวายพี่น้องนั่นแหละค่ะแกงหวายใส่เห็ดเผาะพี่น้องเอ้ยนี่ หวายหน่อยกำลังปอกเอามาลูกมาไหนเห็ดเผาะได้ไหมนี่ไงเห็ดเผาะพี่น้องเห็ดเผาะฝ่ายได้พี่น้องเด้อนะ
หมากเป็น
นอน
บาดบ่เห็น
ได้อีกดอกประมาณ2 โลได้อยู่พี่น้องเห็ดเผาะฝ่าย
หนัง
พอนังได้เนี่ย พอนังคือ บ่เห็ดเพาะอัน เห็ดเพาะนังคือเป็นอ่ะสิ
อ่ะมันน้องในไหหน้า
อ๋อ สิเห็ดเพาะนังแต่มันบอกเป็นสีดำเลยพี่น้องเด้อนี่ เห็ดเพาะพี่น้องนี่ ได้ประมาณ2 โลได้อยู่ดอกพี่น้อง เราก็มาทำการล้างพี่น้องล้างแล้วก็แกงพี่น้องมาเด้อมากินแกงเห็ดเพาะน้ำแม่น้องนาดาน้องอันดากับน้องนาดาเรียก FC มากินแกงเห็ดเร็วลูกเร็ว อ่ะพูดดูมากินแกงเห็ดกับนาดานะคะ ไหนไหนนั่งลงมานั่งลงนั่งลงดีนะพูดกับ FC ดีๆอ่ะ นี่พี่น้องไหนมาอ่ะ
บ่มึงโม่หัน
นาดานาดาดูทางนั้นแต่แกงทางนั้นแกงเห็ดแล้วพี่น้อง
ต้มเพียงอีกอันนั้น
น้องนิวกับน้องดากำลังจะแกงเห็ดแล้วพี่น้อง
อย่าพาใส่
มากินแกงเห็ดค่ะ
มากินแกงเห็ดอะไรคะ
มากินแกงเห็ด
แกงเห็ดอะไรคะ
นะคะ กินแกง
แกงเห็ดเพาะค่ะเห็ดเพาะหนังป้าหนูไปหามา
ป้าหนูไปหามา
ป้าได้เยอะมากๆเลยเหมือนได้เกือบกะละมังนึงค่ะนี่
นี่
เห็ดเพาะหนังพี่น้อง สดๆเลยจากมาจากป่าพี่น้อง
นี่ค่ะ
หนูเคยกินไหมคะ ไม่เคยกินเหรอ ไหนเรียก FC หน่อยแม่แม่ FC พูดก่อนค่ะ
แม่ FC
มากินแกงเห็ดเพาะกับหนูนะคะ ที่ประเทศลาวมีเห็ดเพาะกำลังออกค่ะ อายพูดดังๆเลยพูดดังๆดิ แล้วก็บอกเลขด้วยค่ะเลขยอกอะไร <laughs> จีจูนอีกแล้วจีจูนทั้งปี จีจูนอะไรจีจูนอะไรนะ
407
เลขออก407โอ้โหเลขน้องอันดา407ทั้งปีพี่น้องเอ้าเดี๋ยวจะลงให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ407อีกแล้วพี่น้องเอ้ยน้องอันดา <laughs> ถามที่ไรเลขก็ออก407พี่น้องเอ้าบ่แน่เลยพี่น้องงวดนี้อาจจะเป็น40 47 74เนี่ยก็ได้ว่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ พอมีเห็ดเพาะเห็ดเพาะกลมๆต้องมีลูกศูนย์ใช่ไหมลูก อ่ะ น้องอันดาน้องอันดาทำอะไรอ่ะ เนี่ยกำลังทำกับข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อน้องอันดาบอกเลขพี่น้อง
น้ำตาล
เหรอทำขนมน้ำตาลโอ้โหเรียก FC กินด้วยสิคะ ไหว
ไม่
เรียก FC
ไอจิวยังไม่ได้ตัว
FC จ๋า
อะไร
กินแกงเห็ดเผาะกับหนูเด้อค่ะนะเห็ดเผาะพี่น้อง
กันนะคะ
อันนี้คือเห็ดเผาะพี่น้องเห็ดเผาะหนังได้ประมาณเกือบเต็มกะละมังพี่น้องนี่ทางนี้ก็ไปปอกหวายพี่น้อง นี่คือหวายนะคะ